แน่วางผมอีกแล้วอัดสามมาเลยดีกว่า
กดถ่ายเมื่อกี้มองเห็นไม่ทัน
อ่ะเอาไม่ทันเหรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มีอยู่ในนี้นี่
ว่ามันไม่ใช่แบบว่า
อ๋อมันเป็นแค่ภาพนิ่ง
มันก็พอได้แล้วไม่ร้อน
ได้
ถ่ายไว้ ที่ตอน
จับภาพ
ว่าที่จาก มันหาเรื่อง
อ๋อครับ
หรือว่า
ไม่ได้
ผมพูดไปไหน
เออ
ไม่ได้
ทำไมพูดอย่างนั้น ทำไมว่าอะไร
เขาไปเจอนานเลย เราเจอนานแล้วเราเจอ
อ่ะ FC ครับ ก็ส่งมอบให้น้องเรียบร้อยนะครับ800นะครับแมงกะบี้เสริมให้อีก200เป็น 1,000 พอดีเมื่อกี้ นะครับให้น้องต้นข้าว 1,000 ไปเลยนะครับ
เพราะวันนั้น
ขออภัยนะผมให้ที่หน้าเวทีไม่ได้เพราะว่าคนอย่างกระหนอนนะฮะ
แอมที่
กลับแล้วเหรอครับโอเคเดินทางปลอดภัยครับ
ผมพาเพื่อนจะบอกรักเพื่อน
เอาจริงเหรอ เฮ้ยเดือนตุลานี่ โอเคได้เดี๋ยวไปเยือนเป็นโรคครับ
นี่เขาถ่ายแอม
ไม่ใช่ความผิดผมนะครับ น้ำฝนเยอะ
ผมก็ถ่าย
แต่วันนั้นมันเป็นวันเดียวกับน้อง ฝนมันตก
เขา ไปวันนั้นมาถ่ายแอมมันมาขายา
ครับ
เดือนหน้ามี สามคนเลยต้า
ยังไม่หมดนะครับ
แต่ว่ามันคนละวัน
คนละวันก็ดูคนละวัน
หมดแล้วมั้ง
เขาต่อย
ได้อยู่
เขามาตาม ตามข้ามมาข้าม
มีคนฝากมา FC ฝากมา100 คะแนนนะครับ มอบให้น้องมอบให้น้อง
300,000แล้ว เท่าไหร่ ลงไม่น่า
ไม่มันอยู่ ถ้าเกิดว่าใช้ไม้ลอยก็เหลือ อย่าใช้ไม้ลอย
ไม่รู้ติดต่อว่าไง ยังไรอยู่นะ ไม่รู้นะ
คือมานา
รับ
จะนอนบ้านผมหรือมานอนโรงแรม
ไลฟ์เอง
เราจะตีกลับบ้านเลยเหรอ ถ้านอนบ้านผมก็ไปถ้านอนโรงแรมนอนหน้าปากซอยมีโรงแรม
ตอนนี้ผมปั้นช่องเรียบร้อยแล้วผีเสื้อบัตเตอร์ฟลาย
ถ้า ไปนอนบ้านผมคนบ้าแอดย่าก็ไป
ยังไม่แสน
แล้วแต่สะดวกแล้วแต่มานาสะดวกเลย
แต่ว่าเราไม่ได้จะ
ถ้าไหวก็
เราดัน
กลับปทุมก็แป๊บเดียว
เราจะเอาช่องไหนเราดัน
ก็ประมาณชั่วโมงกว่า เดี๋ยวจะรอดู
แต่มี
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
คอนเทนต์มันซ้ำกันนะเข้าใจเปล่า
มีอะไรบอกกัน โอเค
เราตั้งแต่วันนั้นน่ะ
คิดมาก
ขายบัตร
นี่
ก็เลย นี่ถ่ายข้างๆก็ได้ ยังไม่ได้สัมภาษณ์
โอเค ขับไปก็ไปเรื่อย
แต่อีวันนั้นเมื่อคืนน่ะไปนอนบ้านเขา
แหมชมตอนหน้าแอดเลยนะ
เขาก็บอกว่าเอ้ย
มีอะไรก็วันที่ 28 มาบอก
ไม่เกรงใจแอดเลย
มา
ดูนะ
ไปรถเขาเลย
โอเคถ้ามีที่เดียวว่า มาวัด
ไม่ได้แล้วผมสุดยอดแล้ว
โชคดี
ด่าเดี๋ยวเพราะมาป่วนผมไม่สนใจผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่เอาบ้างก็ ไม่เอาก็ไร ไม่รู้นะในความคิดผมนะถ้าจะไม่เอาบ้างก็ไรด่าเยอะดีนะ ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นสีสันอย่าไปคิดเลยมาก จบแล้วนะจบแล้วนะถ่ายรูปจบแล้วนะ ท่าม่วง แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ไปท่าม่วงเลยนะเพราะงาน ไม่ใช่ก่อนยอมรับเลยมีแต่ท่าม่วง เดี๋ยวนี้ท่าม่วง ไป เอาไปเมือง
ก็ ไปยืนเก๊ะ
แล้วเละสุดๆเลยใกล้ เมืองอ่ะ อะไรนะโอ้โห ใกล้ เปล่าครับ
ตลอดเลยเอานอน
น้อยรีบเก็บ มอบให้เรียบร้อย
ตั้งกับบอยนั่นแหละ บรรดาศักดิ์
ใบวันเธอใบเดียว
ลายเซ็นด้วยนะครับ
ช่องผีเสื้อไง ที่บ้านภาษาบ้านเรียกแมงกะบี้ จริงๆมันเป็นแมงกะ แต่ผมออกเสียงสระอาเป็นพ้องเสียง 40 พอดีกับย่าง41จริงถ้านับพศก็41
มอบให้น้องแล้วนะครับ ที่ FC ฝากมานะครับ
คนสวยต้องสวยหน่อย
ภาพนี้สวย
ผมกำลังศึกษาเน็ตที่มันแรงๆนั่นแหละเดี๋ยวมันมีอยู่เดี๋ยวต้องใช้เงินเป็น
แล้วเดี๋ยวเรา คนหมดละเดี๋ยวเรามารอส่งน้องต้นข้าวขึ้นรถ
ถ้าผมลง ชัดเจ๋วนะคนดูช่องผมเต็มเลย
นะส่งน้องต้นข้าวขึ้นรถ เดินทางกลับแล้ว
แต่วันนี้คนดูช่องผมเยอะนะ ไม่ทันแล้ว นั่นแหละแปดตรงนั้นอ่ะ นิดเดียวอ่ะแค่แบบ ไม่ได้หรอกช่องน้องชัดกว่า แต่ช่องผมได้คุณภาพเสียง ช่องผมเสียงจะดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อ ที่ผมกลับการเผื่อมีงานที่การ เผื่อมันมีมันต้องมีอ่ะ ไม่แพงถูกที่สุดแล้ว400ราคาแค่400
นี่ครับคุณลุงให้น้องเซ็นเสื้อให้เลยนะครับลายเซ็นนะครับ ขออีกขออีก
ทำไมมีมันมีวิดีโอเลย นะ เนี่ย
มีอีก
เนี่ย
อืม
ไม่ได้ดูได้ในภาพเขามันวิดีโอป่ะเนี่ยอะไรเงี้ยตรงไหนเพราะอะไร ดูนะ อันนี้
อ๋อมันเป็นในมือถือ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ยังไม่เคลื่อนไหวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรนะอะไรนะไม่ชอบ ถ้าไม่ได้กดมาเลยอ๋อวิดีโอ ครับฝันดีนะครับ ไปพูดถึงเขาบอกจะพาไปเลี้ยงข้าว
ได้ได้
แล้วมันย้ายคนกลับแล้ว
ไม่เราก็ ไม่รู้เห็นน้องเซ็นก็เอามั่ง
ครับของอบตเก่งกับ คุณออฟนะครับออฟ นี่อัน ใช่แล้วไง ไม่ต้องถ่ายเลยทำไม ตามทุกที่
รูปเก่ายังไม่หมดแต่น่าจะถ่ายรูปใหม่
ผมน้อยถ่ายผมถ่ายเลี้ยงบ้านผมตอนนี้5 กิโลเอง
แต่ว่าผม
อะไรผมถ่ายตา
อีวันนี้มันรีบด้วยพอกลับรถตู้เขาถ้าไปงานอย่างวันนั้นได้
ผมเลี้ยงได้
ใช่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 
ต้องเลี้ยง แต่วันนี้เขาถ่ายตาไม่มีใครจะถ่ายตา
มีงานเหรอ
อันนี้มีงานทุกวันไง
ไม่ใช่พรุ่งนี้
เขาไม่ต้องทำงาน
มี
ผมก็มาถ่ายที่ตาที่นี่
อ๋อโอเคโอเค
ตา ถ่ายคนเยอะ เวลาเราไม่มีก็ต้องถ่ายนะ เราจะถ่ายข้างไม่ได้นะ หลากหลาย ไม่มีใครเห็น ไปไหน
ได้ไหม
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเอา
โอ้โหพี่ส่งหลักกฎหมายเลย
ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรก็เอา
ตัวนี้มีอยู่ที่บ้านมีลืม
นี่โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องใช้ถุงแล้ว พอดีซื้อถุงถั่วมากินหิว รักเขา
ไปก็ดูเท่าเดิมนะ
รักเขารักเขาฮะ
ลงไปมาไปก็ดูเท่าเดิม
ทุกคนนี่ครับลายเซ็นของน้องนะครับกับพัดลมคู่ใจนะครับ ได้ลายเซ็นได้ลายเซ็น อีตัวนั้นน่ะไม่เคยทนเลยคอหักไปแล้ว อะไรของมันน่ะไอตัวนี้แพงไง 1,600 กับ 2,000 ตัวนี้มันใช่แต่ว่ามันของญี่ปุ่นไง มันก็เลยทนอีตัวนั้นมันไม่ถึงพัน ราคาอย่างนี้แหละหลักร้อยเป็นไงของอ่ะ เป็นไงบ้าง นะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไปนะไปส่งน้อง โอเค
ตอนรถออกไป
โอเค แต่ว่าปากกาเคมีถ้ามันเซ็นในตัวนี้ปุ๊บอ่ะมันจะจางยาก
ของซัมซุง A73 ผมใช้ตัวนี้แล้วผมขายไปแล้ว ผมซื้อ iPhone ไง 2,000 ผมซื้อราคาถูกของตัวนี้ ซื้อปุ๊บตรงนั้นเอา เนี่ย A75 เนี่ย 73เนี่ยเขา ซื้อผมซื้อเก่า ซื้อมาแล้วที่ซื้อเพราะอะไรเพราะ
อ่ะทุกคนครับก็ประมาณนี้เนาะทุกคนครับผมโอเคคลิปนี้ขอจบก่อนนะครับสวัสดีครับ